เอาล้ะคะ่ะช่วงนี้ภาคุผู้ชมไปเบิ้งเรื่องของกฎหมายแบบเข้าใจง่ายๆกันแน่ค่ะ3นาทีกับอายการแผ่นดินมนณีสิภาคผู้ชมไปทําความหัจักขอกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการบังคับคดีค่ะเมื่อว่าลูกหนี้บอชําระหนีตามกฎหมายสิเป็นแนวดไปติดตามรายละเอียดนี้ได้กับ3นาทีกับอายการแผ่นดินค่ะ จะเล่าให้ฟังต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีค่ะในส่วนการบังคับคดีเนี่ยก็พอศาลมีคำพิพากษาแล้วก็จะเกิดเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษากับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาศาลท่านก็จะกําหนดให้ว่าให้ชําระหนี้ภายใน30วันหรือให้ชําระหนี้ภายใน3เดือนแต่ถ้าพอครบกําหนดตามคําบังคับแล้วลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาไม่ชําระหนี้หรือไม่ปฏิบัติตามเจ้าหนี้ถึงจะไปดำเนินการบังคับคดีค่ะ โดยที่ว่าเจ้าหนี้จะบังคับคดีได้ภายใน10ปีกับลูกหนี้นะคะโดยที่10ปีเนี่ยนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาในการบังคับคดีของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องไปดําเนินการขอออกหมายบังคับคดีที่ศาลที่มีคำพิพากษานั้นค่ะเมื่อศาลเนี่ยออกหมายบังคับคดีแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องไปแจ้งกับเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าศาลมีการออกหมายบังคับคดีแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มีการไปหาสืบรัพย์ของตัวลูกหนี้ค่ะแล้วเราถึงแจ้งกับทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินใดๆบ้างให้ทางเจ้าพนักง,งานบังคับคดีอะค่ะไปยึดหรือไปอายัดสิทธิเรียกร้กองนั้นอย่างในกรณีที่ว่าถ้าเราประสงค์ที่จะให้อายัดสิทธิเรียกร้องในบัญชีธนาคารของลูกหนี้เราจะต้องทราบเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีธนาคารชื่อธนาคารนะคะของตัวลูกนี้ด้วยถึงจะอายัดสิทธิเรียกร้องบัญชีธนาคารนั้นได้ถ้าในส่วนของคนที่ถูกหลอกให้โอนเงินหรือว่าเป็นการกู้ยืมโดยการโอนเงินในส่วนนี้ค่ะเราก็จะทราบบัญชีของปลายทางที่เราโอนอยู่แล้วก็คือเป็นคู่กรณีของเราเราก็สามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีชื่อบัญชีตัวน,นั้นะ่ะแจ้งให้กับเจ้าพนักงานบังคับคดีให้อายัดบัญชีนั้นได้ค่ะสานะคะ ท่านก็จะมีให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ยักงจนอยู่แล้วอย่างมีหลายๆอย่างที่สามารถที่จะขอทานายความขอแรงจากสารได้ในหลายๆกรณีหรือว่าในส่วนของการบังคับคดีอะคะ่ะเราอะสามารถที่จะสืบรัพย์ต่างๆหรือว่าระยะเวลาการบังคับคดีตั้ง10ปีคะ่ะในตลอดระยะเวลา10ปีเนี่ยเรายังสามารถที่จะดําเนินการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าทางชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ